พร้อมไหม พร้อมยกพาสปอร์ตสูงๆหน่อย พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม พวกเรา PNK สุขภาพดี มีรายได้
พี่เคสวัสดีค่ะ ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับผมอาจารย์ธีรเมธกิติเสนีคุตครับ
ค่ะ
เอ้ยท่านดร
ค่ะ
เรามาที่นี่ไม่ใช่สวัสดีนะต้องสบายดี
อ๋อ ค่ะ วันนี้คุณเข้มคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเที่ยวที่ พาพี่น้องประชาชนมาเที่ยวที่สปป.ลาว
ใช่ครับ
นะคะ จากที่เราแบบดูสวนดูไร่ดูนาที่ ประเทศไทยเราแล้วแต่วันนี้เราเนาะจะพาไปดูสวนไร่นาของสปป.
ครับ ไปดูวิถีชีวิตธรรมชาติดีกว่าของ
ลาว ใช่ เนาะ
พี่น้องประเทศลาวของเรา
ใช่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่าเป็นอย่างไรวัฒนธรรมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ด้วยกันแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่2คนนะ
ใช่ อะ
เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราด้วย
จริงเหรอ
ใช่ นายพราน
กูรู
เขาเรียกนายพราน
อ๋อกูรูที่แบบ
<laughs>
จะพาเราไปท่องเที่ยวว่าสปป.ลาวเนี่ยเขาเป็นยังไงเชิงเนาะวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็
ใช่ครับผม ใช่
ของประชาชนที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ นี่ก็คือพานจิต
สวัสดีครับ สบายด
<laughs> โอ้โห
ี เขาถอดแมสได้แล้วนะท่านประธานนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเดินทางทั้งประเทศไทยประเทศสปป.ลาวเนี่ยเดินทางกันโหคนเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้แล้ววันนี้
วันนี้เราเตรียมตัว
เตรียมตัว
จะพาคณะทัวร์ของ PNK
ค่ะ
ไทยเที่ยวไทยก้าวไกล
คือ ไป
สู่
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 อาเซียน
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 นอกจากเราจะพาพี่น้อง
นี่
PNK เรา
ค่ะ
เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเนี่ย วันนี้เรา เอาเบาเดินทางนอกประเทศด้วย
โอ
ข้ามเลยข้ามฝั่งเขา
เอา
้
เรียกข้ามฝั่ง
แจกพาสปอร์ตก่อน
นี
แต่มา
แจก่พาสปอร์ต
ครับ
โอ้โห
ก่อน
แล้ววันนี้เราพามันกันกี่ชีวิตเนี่ยสองเกือบ
200 ชีวิตเลยนะพี่น้อง PNK ของเราเดินทางมาทุกคนต้องมีพาสปอร์ตแบบนี้
โอ้ เนี่ย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ไปผ่านด่านตม.นี่เป็นด่านตม.ไทย
ค่ะ
ตอนนี้พี่น้องเราข้ามไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เขารอเราแล้ว
เขารอเราแล้ว
ใช่มีคณะที่ประเทศเราคอยต้อนรับอยู่
โอ
ดูแลพวกเราดีมากๆเลย
้
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปเที่ยวอะไร
งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่า
ว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง
บ้าง ใช่ครับอาจารย์ครับ
ตามมาเลยครับ
ติดตามชมเลยค่ะ
ไปเลยครับ
และตอนนี้เราก็กำลังข้ามจาก ประเทศไทยไปสปป.ลาว
กำลังจะข้ามสะพานเลย
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยด่านเลย
ไปต่างประเทศเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
กำลังจะไปต่างประเทศกันแล้ว
ใช
เมื่อกี้เราผ่านด่านต่มมาแล้วต้องบอกว่าง่ายมากที่ด่านตมอำนวยความสะดวกดีมากเลย
โอ้โห ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้เราขับรถข้ามไปเองเลย ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยครับมีพาสปอร์ตรถแล้วก็ทำเอกสารนิดหน่อยแล้วก็เดินทางข้ามได้เลยครับผม
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันครับวังเวียงน่าจะมีอะไรที่ Amazing มากๆครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารของสปป.ลาวนะคะ
อาหารเช้า ร้านเฝอแซบ
ใช่ โอ
ตอน้เช้านี้เรามาเริ่มต้นอาหารเช้ากันแบบสไตล์
ใช่ เขาบอกว่า
สปป.ลาวผสมเวียดนาม
ใช่แบบ คือที่เนี่ยเก่าแก่มากเขาบอกว่าถ้ามาจากประเทศไทยเนี่ย
ครับผม มาทานที่นี่กัน
ถ้าไม่ได้มาทานที่นี่ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
<laughs> สามรุ่นที่สามแล้วนะที่เนี่ย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
นะคะรุ่นที่สามของตระกูล
เพราะฉะนั้นเองร้านใหญ่โตมากเลย แล้วก็ต้อนรับพี่น้อง
ค่ะ
PNK เรา 200 กว่าชีวิตเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเองวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันที่นี่นะครับ
ค่ะ ใช่ ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เนาะ นี่เราก็ไปเจอพี่น้อง PNK เรา
เดี๋ยวประธานรัฐพาเลย ไปเลย
โอ้โห
PNK สวัสดีคร
เหมาร้านั
บ
เหมาร้านเหมาร้านเลยทีเดียว
เขาทานกันอิ่มแล้ว เชิญเลยครับเชิญเลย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 
ได้ทาน สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
เอาพระอาจารย์นิมนต์ครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ตอนนี้เราลงจากทางด่วน
ค่ะ
เดินทางจากเวียงจันทร์มาเมืองเฟือง
อ๋อ
ความจริงเราจะไปวังเวียงแหละแต่เมืองเฟืองเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างทาง เราก็แวะลงทางด่วนมาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเราจะไปวัดปู่ขาว
อ๋อ อ๋อ
วัดสินชัยวนาราม
โอ้โห
วัดสินชัยยาราม
คือดังมากเลย
ใช่
ตอนนี้ก็คือเมืองเฟือง
พี่น้องคนไทยมากันเยอะ
ใช
พี่น้องคนลาวก็มากันเยอะเช่นเดียวกัน
่ แล้วก็สายมู
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันเพราะว่าที่นั่นก็มีปู่พญานาคด้วยพ่อปู่นันโทนาคราชอยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกัน
สายมู ใช่ค่ะ เนี่ย บรรยากาศของพี่น้องสปป.ลาว
เนี่ยพื้นที่เลย
อันนี้คือทางด่วนที่เรามา
ทางด่วนนี้เราลงทางด่วนมานิดนึง
ไม่ ไม่มีไม่ค่อยมีบ้านคน
มันเป็นถนนตัดใหม่
อ๋อ
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้มันเป็นถนนตัดใหม่เป็นถนนตัดใหม่เอาอาจารย์น้ำมนต์มาแล้ว
เหรอ โอ้โห
อาจารย์น้ำมนต์ได้อะไรมา
มะม่วงฮะ
ได้มะม่วง
ขับรถมาไกลๆแบบนี้ต้องได้มะม่วงฮะตื่นเลยนะครับผม
อ่าค่ะ
ต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นกลางทาง
กึ่งกลาง ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปต่อเมืองเฟืองเนี่ยหลายๆคนที่คนไทยหลายๆคนเริ่มรู้จักละเพราะว่าทิวทัศน์สวย
อ่า
ครับ
แม่น้ำสวยอ่างเก็บน้ำสวยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่น้อง
อ่า
PNK โชคดีมาก
ค่ะ
ที่เราได้มีโอกาสแวะมาที่นี่
ใช่
ใช่เขาบอกว่าเป็นเมืองศูนย์กลางจักรวาลด้วยนะพลังจักรวาลอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ใช่
โอ
ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน
้ โอ
ที่นี่เล้ยนะที่นี่เลยล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูน
ไฮไลท์
เป็นพลังงานที่แบบสำคัญที่สุด
ไฮไลท์เลย ใช่ดีมาก
ใช่
คนไหนที่แบบพลังงานกำลังหมด
มาเติมที่นี่
มาเติมที่นี
มาขออธิษฐานที่นี่
มาเอาพลังที่มารับพลังที่นี่
่อ๋อ โอ้วันนี้เราแบบกำลังพลังเราก็
ถูกหวยนะ
ผมกำลัง
<laughs> พลังเรากำลังจะหมดละ
รับความร้อนพอดีเลยกำลังรับความร้อนรับแดดเต็มที่เลย
<laughs>
<laughs> ขอไปเพิ่มพลัง
นะครับผม ไป
ในเมืองเฟืองกัน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นต่อครับ
ค่ะ
ไปครับไปครับไป
ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราถึงวัดสินชัยยาราม
ใช
นะครับมาวัด
่
ปู่ขาว
ค่ะ
นะคนไทยจะรู้จักในวัดปู่ขาวเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาพี่น้อง
ใช่
PNK เนี่ยมากราบสักการะปู่นันโทนาคราช
ค่ะ ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เหมือน เมืองนะ เหมือนเมือง
เมืองหนึ่งของ เมืองพญานาคซึ่งถ้าสายมูเนี่ยเนาะ
นาคราช ใช่ครับ <laughs> รู้จักแน่ๆ
<laughs> ต้องรู้จักแน่ๆ
เคยเห็นแน่ๆนะครับ
ต้องมาขอพร
สื่อไทยนี่มาเยอะมากๆเลย
ใช่
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราพาพี่น้อง
ใช่
PNK 200 กว่าชีวิตเนี่ยมาขอพรที่นี่ขอเรื่องการงานเรื่องโชคลาภนะครับเราจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามา
ค่ะ ใช่เลย ใช่ ใช่
กลับไปเนี่ย ได้ลาภเลย
ได้ลาภคือ
ได้ลาภเลยทั้งกลุ่มที่มาเลย
ถูก หวย <laughs> อันนี้แน่นอนแต่เรื่องงานการนี่ก็คือได้เต็มเต็ม
<laughs> ต้องมาขอกัน
นะใช่เราก็เลยต้องกลับพาPNK
ครับผม
มาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในสปป.ลาวที่วัด
วัดสินชัยยารามเมืองเฟือง
งาน ใช่
ใช่ครับ ได้รับบุญอิ่มเลย
และ สาธุวันนี้เราพา
รับพรจากปู่นันโทนาคราชเต็มที่เลย
ใช่แล้วก็
พลังดีมาก
อยู่ที่สปป.ลาว
ใช่ครับ
วัดอะไรเอ่ย
วัดสินชัยยาราม
ค่ะ
ซึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดฮอตฮิตเลยพี่น้องคนไทยสายมู
ใช่
มูเตลู
สายมู <laughs> สายมูรู้จักหมด
รู้จักกันหมด นะครับเพราะว่าหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยมา
ค่ะ
เกิดอภินิหารที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไป search YouTube ดูนะฮะวัดสินชัยารามวัดปู่ขาว
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราก็พาพี่น้อง
ใช่ค่ะ
PNK
มา
เกือบ 200 ชีวิตมาที่นี่กัน
ค่ะ
มาขอพรที่นี่มารับพลังที่นี่มารับสิ่งดีๆที่นี่นะท่านประธานใหญ่นะ
ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างครับท่านประธาน
แล้วก็ คือตรงสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ เป็นจุด
ศูนย์รวมพลัง
ศูนย์รวมพลัง
ใช่ครับเพราะมีเขาใหญ่ๆตรงนี้ฮะ
ซึ่ง ใช่
3-4 เขาใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมพลังที่เมื่อก่อนนี้คนมาพูดตรงนี้เสียงจะก้องกังวาน
ค่ะ ใช
แล้วเขาก็เลยสร้างเป็นจุดให้เรากราบไหว้นะครับขอพรตรงนี้
่ ค่ะ ค่ะ
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
พี่น้อง PNK เราก็มากันเพียบเลย
วันนี้ก็ เพียบเลยในวันนี้นะคะ
รับบุญกันเต็มที่เนาะ
รักคุณกันเต็มที่ไหมคะโอ้พี่น้องPNKเราทั้งในเรื่องสุขภาพด้วยในเรื่อง
ครับ
อะไรอ่ะ
เกษตรอินทรีย์
โชคลาภการงาน
การงานเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเลย
เกี่ยวกับทุก ใช่กับ PNK ของเรานะคะวันนี้
ครับก็จะเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห หมดเวลาละ <laughs> เวลาหมดเวลานะคะแต่เราจะมีคำถามอะไรดี
ครับผม
นั้นโอเคคำถามประจำสัปดาห์นี้
ใช่
นะครับผม
มีคำถามด้วย
มีคำถามแล้วเราจะแจก3รางวัลด้วยกันเลยเป็นวันนี้อากาศร้อนเนาะ
มี ใช่
ครับ
แดดร้อนในสปป.ลาว น่าจะต้องแจกอะไร
ครีมกันแดด
ครีมกันแด ดนะคะของ PNK นะคะ
นี่เลยครีมกันแดดอยู่บนมือนี้
ใช่
เนาะก็คือมีคำถามอยู่ว่าวันนี้เรามาที่ วัดอะไร
มา
ในสปป.ลาวค่ะ
วัดเนี้ยชื่อวัดอะไร
ใช่
ขอไปดูต้นคลิปรู้เลย
ถูกต้องค่ะ ใช
ใช่ ข่อ 5 อันดับแรกที่ตอบเข้ามาทาง Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global ของเรานะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม
ครับ
5 คนเท่านั้น
5 คน
ค่ะ
ที่ไวด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับผม
จะได้รางวัลเป็นครีมกันแดดไป Sun Protection ของ PNK เราใช่ครับ
ครับผม ใช้ดีดีนะฮะร้อนก็เหมือนไม่ร้อน
ค่ะ
หน้าไหม้ไหม
<laughs> ไม่นะครับ
เนี่ยไม่ไหม้นะ
ไม่นะครับ
<laughs> นะครับผม
ค่ะ
โอเคครับก็ลาพี่น้องทุกคนไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
ใช่แล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนที่ติดตามชมรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงแล้วก็พบกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่ ในเทปต่อไปครับ
ทุกๆวันอาทิตย์เวลา 6:30 น.รายการเกษตรสนามเป้าเลยค่
ครับ
คร
ทางช่อง
ะ
ับ
5 ของเราครับผม
คร
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ับ
เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ